กราบนมัสการเจ้าค่ะ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบคณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
เจริญพรผู้มีบุญทุกท่านนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ชาติชาย และพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพเจ้าค่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะเจ้าค่ะ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำถวายสลากภัตโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอตานิมะยังภันเต สลากภัตตานิ สะปะริวารานิ อสุกัฏฐานีถปิตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ สลากภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง หิรตัง หิตายะ สุขายะ อาสวัคยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ข้าแต่ภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสลากภัตและของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ อันตั้งไว้แล้วในที่โน้น แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งสลากภัตกับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย อันมีมารดาบิดาเป็นต้น และเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย หมดสิ้นกิเลสอาสวะ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
สาธุ
เพื่อ
ลำดับต่อไป
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเจ้าค่ะ
เอ๊ะเจริญพรโยมอาจารย์ <laughs> วันนี้ไม่เสีย
การครับ อาจารย์
อีกนิดเดียวถึงแค่นี้เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ๋อโอเค อ๋อเดี๋ยวนี้ให้เลือกเป็นไข่หกลูกเลย
โอ้ นี่เพิ่งเพิ่งออกเพิ่งออกมาจากบุญรักษาอาจารย์
อ่ะให้หยิบ
ออกมาห้ารูป
รางวัลที่สามหยิบ
ครับแรงดีแล้วครับ
<laughs>
ที่เจ็ด
เมื่อเมื่อวันเสาร์ไปถวาย ผัดหมี่โคราช
สาธุ
ไม่ทราบ
อันนี้สามอ่านชื่อเลยค่ะ
พระวิรัต
พระวิรัตสาธ
สาธุรางวัลที่สามแล้วเจ้าค่ะอ่ะพี่เด็ดจับรางวัล
ุ พระ
อัน
ที่ไหนบอก
อ่ะงั้นมดจับเองแล้วกันรางวัลที่หนึ่ง
อันที่
นี่วิกรมออกมาอีกสองตัวหารเยอะละ
รางวัล สอง
พระเสาแก้ว
สาธุ
ออกออกมาเพื่อการนี้
ประการนี้จริง
ต่อไปรางวัลที่หนึ่ง
ออกมาเพื่อการนี้เขย่าก็
คุ้มเลย เดี๋ยวดูวิกรมจะคุ้มไหมเนี่ย
ปึ๊บ
ถ้าวิกรมได้นี่คุ้มเลย
ออกมาเพื่อการนี้เจ้าค่ะ
พี่วิกรมบอกได้สละสิทธิ์
โห
จริงเหรอ
เป็นเหรอ ใช่ค่ะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นอ่ะเห็นยัง
พระอดินันท์
อาจารย์ โหรุนแรงรุนแรง เมื่อวานไปช่วยย้ายชั้นพระอาจารย์วิชัยมา
สาธุ
เมื่อวานไปช่วยย้ายชั้นพระอาจารย์วิชัยมา
เขารออยู่แล้ว
หลังจากที่
หลังจากที่อะไรนะตัวหารเยอะ
หลังจากที่ห่างหายไปนานเจ้าค่ะ
ไม่นาน
ก็เป็นการไม่เสียเวลาถวายเลยนะเจ้าค่ะ
ไหวเลยเดี๋ยวพระจะได้ฉัน
สลากประทัดก่อนนะคะ
สาธุ สาธุ สาธุมาลัยไม้ของหอมสาธุ ดอกไม้ สาธุ สาธุ
บอกบอกว่าไปอยู่บุญรักษาน้ำหนักลดห้าโล
โอ้
<laughs> ละ อ๋อสวดไปอธิษฐานไป สาธุ โอ้มา <laughs> ไม่เคยพลาดเลยหนึ่งในสามเนี่ย สาธุ
อาทุกไม่เคยพลาดเลย
อ่ามีมีมี
มีสาม รับ ก่อน
มีที่กับพระวิรัตเนี่ยไม่ติด
ก็
นอกนั้นไปนอนบุญรักษาหมดเลย สาธุ อะไรหมุนเวียนกันไป
บุญรักษาเนี่ยยินดีต้อนรับนะครับแต่ว่าไม่อยากจะรับเท่าไหร่
วันนี้ก็เป็น วันพระ ใหญ่ อีกวันหนึ่งที่เราได้มาสั่งสมบุญซึ่งเป็นบุญที่ทำอย่างตลอดต่อเนื่องวันนี้ก็มี เลฟนะเป็นภัตตาหาร ใน มื้อเพลนี้แล้วก็เหมือนเดิมมี มาลาคันธะมีมาลัยดอกไม้ที่ปราณีตเพื่อที่จะน้อมนำไปถวายพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้านับล้านพระองค์แล้วก็ สลากพัด ที่เป็นปัจจัยปัจจัยที่เป็นเหมือนแก้วสารพัดนึกที่จะไป สร้างบุญสร้างบารมีต่อไปในบุญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมอบให้ คุณเจ้าก็จะได้นำไปใช้ในการทำบุญก็ตามหรือว่าใช้ ในกิจส่วนตัวก็ตาม ก็ถือว่า บุญนี้เนี่ยก็เป็นบุญที่ ทำให้ ยังความสำเร็จหรือยังประโยชน์ให้กับพระภิกษุสงฆ์มาตลอดอย่างต่อเนื่อง ก็ได้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่พระคุณเจ้ารอคอย แม้วันที่ <laughs> จะไม่ได้ออกก็ออกมาได้เฉยเลย <laughs> ก็ขออ่าก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับพี่มดครบเจ็ดรูปพอดีนะสำเร็จทุกอย่างในสิ่งที่ปรารถนานะ ดูเราก็จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ข่าวคราวไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ก็ตามหรือ จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราแต่พี่มดและทุกๆคนก็ไม่เคยทิ้งบุญเลย ก็มีบุญเป็นที่พึ่งนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็พูดตั้งแต่วันแรกที่อ่านในหนังสือเดินไปสู่ความสุขที่ท่านเขียน ประโยคตอนท้ายที่ท่านทิ้งไว้ว่างานมีก็ทำไปบุญมีก็สร้างไป สมาธิมีก็นั่งไปปัญหามีก็แก้ไป ท่านก็ใช้สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรสำเร็จในการสร้างวัด นะเหมือนกับเป็นการที่ แยกแยะสิ่งต่างๆออกได้ไม่เอามาปนกันในสิ่งต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเอาปัญหา มารวมกันไว้แล้วไม่ได้แยกแยะโดยการใช้สมาธิ เป็นสิ่งคัดกรองหรือเป็นสิ่งแยกแยะก็คงจะไม่เกิดปัญญาในการแก้ปัญหาและไม่สามารถที่จะนำพา ทุกๆคนมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ก็ถือได้ว่าครูบาอาจารย์เราเป็นผู้ที่ เป็นตัวอย่างหรือเป็นผู้นำที่ให้ผู้ตามเนี่ย ได้ทำตามแล้วก็เป็นผู้นำในรุ่นต่อๆไป เราก็จะเห็นได้ว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตามหรือครูบาอาจารย์เราก็ตามเนี่ย ถ้าพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ยมีประโยชน์มากอย่างเช่นในสิงคาลกสูตรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องอยู่ใน คนรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็ตามผู้ที่เป็นบริวารผู้ที่เป็นเพื่อนก็ตาม หรือผู้ที่ จะเป็นหลายสิ่งหลายอย่างในรอบตัวเราเราก็จะมีวิธีการรับมือวิธีการจัดการ หรือวิธีการในการบริหารดูแลคนเหล่านั้นเนี่ยให้ เป็นไปได้ด้วยดี นะก็ใช้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหลักในการบริหาร ง่ายมากเลยแค่อ่านแล้วก็ทำตามแค่อ่านแล้วก็ทำตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยบุญเป็นที่พึ่งบุญที่จะเกิดได้มากและเกิดได้ตลอดเวลาก็คือ บุญที่เกิดจากการทำหยุดทำนิ่งไม่ว่าจะเป็นการหยุดทำหยุดทำนิ่งในการถวายทานเพื่อใจจดไว้ที่ศูนย์กลางกาย ก็ตาม ทำใจหยุดใจนิ่งในการรักษาศีลหรือใจหยุดใจนิ่งในการเจริญภาวนาหยุดในหยุดเรื่อยไปเนี่ยก็ เริ่มต้นด้วยใจหยุดใจหยุดก็จะทำให้ใจมีความสะอาดแล้วก็มีความบริสุทธิ์ สิ่งที่ถวายสิ่งที่ได้น้อมนำกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็จะหลั่งไหลกลับมาเหมือนกับว่า หยาดฝนที่อยู่บนท้องฟ้าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่า น้ำขึ้นไปเป็นกระแสไปอยู่บนเมฆไปอยู่บนท้องฟ้าแต่น้ำเนี่ยค่อยๆระเหยขึ้นไปเป็นก้อนเมฆ จับตัวกันเป็นก้อนน้ำแล้วก็ตกลงมาเป็นฝน บุญที่เราทำแม้จะมองมันยังไม่เห็นว่า ไอ้น้ำเนี่ยขึ้นไปเป็นเมฆได้อย่างไรแต่ถึงเวลา อานิสงส์แห่งบุญที่ได้รับเนี่ยก็จะเหมือนฝนที่ตกลงมาหนักบ้างเบาบ้างก็แล้วแต่ สิ่งที่เราได้อธิษฐานจิตปรารถนาและก็ทำได้ถูกหลักวิชาหรือไม่บุญนั้นก็จะกลับมาเร็วแรงถ้าเราได้ทำได้ถูกหลักวิชา ทำบุญน้อยได้บุญมากทำบุญมากได้ยิ่งมากยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเราทำถูกหลักวิชา คือทำใจบริสุทธิ์หยุดนิ่งแล้วก็อธิษฐานจิตเป็นอ่ะก็ขออานิสงส์แห่งบุญนี้เนี่ยขออาราธนาบารมีธรรมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลบารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโวคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูงคุณยายทองสุขสำแดงปั้น แล้วก็บารมีธรรมของพระคุณเจ้าทุกๆรูป นะที่ได้สร้างบารมีกันมาอย่างตลอดต่อเนื่อง นะก็ขออำนาจบารมีธรรมนี้เนี่ยขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ขอให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติและนิพพานสมบัติ ให้ถึงพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ขอให้มีสมบัติมหาศาลมีสมบัติไหลมาเทมาทุกที่ทุกทิศทุกทาง จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆก็ตามก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีสายสมบัติเชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์ สิ่งที่เป็นวิบากกรรมวิบากมาต่างๆก็ขอให้หมดให้เกลี้ยงเกลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ขอให้หมดให้เกลี้ยงเกลี้ยง จากชีวิตเราหรือจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา เมื่อถึงคราวปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน เมื่ออธิษฐานจิตหรือปรารถนาสิ่งใดก็ตามก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายโดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ในทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆประการ และขอให้ได้ตามติดมหามูชนียาจารย์และหมู่คณะสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ อ่ะตั้งใจ
สาธุ
พรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา เทวันจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวานทนาสีริยสเนียชาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม ติอายุวันโน สุขัง ภารังอายุตัวภระตัวเทโรวันนาโต ปฏิภาณโตสุขาสกาทะ เมธาเวียสุขังโสอธิคาชติอายุ คาตวาภารังวานังสุขันจะปฏิภาณโต เทียคายุยาสวาโหติยาทายาตุปปาจเต เต ภวตุสาภมังคารังราคันตุสา พระพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบคณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
สาธุจะให้ได้บุญเยอะๆทุกคนทุกคนเลยนะ
สาธุค่ะกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปเจ้าค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายมีปานะเหมือนเดิมนะเจ้าค่ะ
โอ้กลับมาจากโบสถ์ บ่ายประมาณบ่ายสาม พอดีไปฟังปาฏิโมกข์ก็กลับประมาณบ่ายสามบ่ายสามครึ่งก็ได้
ได้ค่ะสามโมงครึ่งนะคะ
เจริญพรอาจารย์
ครับผม
นี่ใส่เสื้อสวยอย่างเงี้ยเนี่ย ชอบเลยสีนี้
เดี๋ยวขออนุญาต อาหารให้พระในบ้านก่อนนะครับ
ดูกับจีวรเลยด้วยค่ะ
ฮะ
สาธุ ไปจัดอาหารให้พระในบ้านก่อน
จัดอาหาร
อ๋อ
สาธุค่ะ
ในบ้าน